พี่ คืนนี้เราจะถึงบ้านกันไหมเนี่ย
ถึงดิ สักตีสี่นะ
พี่จะเล่นมุกอีกนะโอ้โหรถติดขนาดนี้เนี่ยนะโอ้โหสุดยอดจริงเลยพี่ แต่ก็ดีพี่ที่ผมติดรถพี่กลับบ้านเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยนะจะได้คุยกับ พี่ที่มีประสบการณ์แน่นๆอ่า
อือฮึ
ความรู้เยอะๆมากๆลึกๆลึกมากๆเลยพี่ดูดิ
อืม
โอ้โหมองซ้ายไฟแดง ขวารถติด ไม่ต้องทำอะไรกันพอดีโอ้
ทำได้ดิ มองไปรอบๆสิ
ไม่ใช่แค่เรื่องทำงานนะ เรื่องมิตรภาพก็มี
หรือจะเรื่องครอบครัว
หืมพวกพี่นะช่างสังเกตช่างมองกันจริงๆเลยอ่ะฮะ
นี่ มันก็เหมือนงานพวกเราแหละ การวางเครือข่ายเนี่ย เราก็ต้องมองให้มาก
อืม
สังเกตให้มาก
อืม
ยิ่งบริเวณที่คนอยู่เยอะอย่างนี้แล้วไปไหนไม่ได้เนี่ย คนก็ย่อมต้องใช้โทรศัพท์เพื่อการติดต่อสื่อสารเยอะเป็นพิเศษด้วย
อ๋อก็เหมือนที่พวกพี่เนี่ยสร้างเสาเครือข่ายสัญญาณใช่ไหมพี่ อ๋อแป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่ง ว่าไงจ๊ะบีบี
พี่บิ๊กฟังนะ เราเลิกกันอะชัดไหม
เออโอ้โห ชัดทั้งสัญญาณและเสียงเลยจ้ะเป๊ะมาก <laughs> ว่าแต่ว่าตัวเองบอกเลิกเขาทำไมอ่ะ
แล้ววันนี้วันอะไร
วันนี้วัน อ๋ออ๋อ วันเกิดนางฟ้าไงครับบีบีม
เออก็พอใช้ได้นะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ดีที่สุดหรอก
เออคือคือพี่บิ๊กเนี่ยพี่บิ๊กเนี่ยไม่ได้ลืมวันเกิดบีบีเลยนะแต่พี่บิ๊กจำไม่ได้จริงว่าวันนี้วันอะไรอ่ะคือพี่บิ๊กทำงานหนักและเหนื่อยมากเลยแล้วตัวเองเออตัวเองตัวเออ เออ
อืม
ตัดตัดสายไปแล้วพี่
อืม งานงอก
อืม
มองไปรอบๆสิ
นี่
อืม
ตาพวกพี่แล้วอะ
คิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จสมความปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคุณบีบี ไม่ได้พรุ่งนี้ผมไม่ทันผมบอกคุณแล้ว
Happy birthday
To you นะครับบีบี
จัดให้น้องเขาหน่อยดิ สุขสันต์วันเกิดนะเออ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 มีความสุขมากๆนะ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  มารักกันนะเออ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  เอ้ยแล้วถ้าเขาไม่รักอะ มารักกับพี่ไหมล่ะเออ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 
Happy Birthday นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ ก็อย่าทะเลาะกับบิ๊กบ่อยละครับ รักกันไว้เถิด
ครับ ขอให้คุณมีความสุขกับชีวิตในแบบของคุณนะครับ Happy Birthday ครับ
ตัวเองเขาไม่รู้มันเกิดตัวเองนะรักตัวเองมากๆเลยรู้ไหมเนี่ยวันเกิดของตัวเองเขาจำได้เขาทำให้ตัวเองให้ทุกอย่างเลยนะรู้ไหมเขาก็ขอให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขมากๆน่ารักอย่างนี้เป็นนานๆอยู่กับเขาไปนานๆนะรักตัวเองค่ะ
เป็นไง ประโยชน์ของการมองที่มากกว่าคนอื่น นี่แหละวิธีการทำงานของพวกเรา มองให้มาก ใส่ใจให้มาก
ผมต้องขอคารวะพี่ทั้งสองคนมากเลยครับสุดยอดจริงเลยพี่